กลับมาช่วงนี้นะคะ เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องไปตรวจสอบพื้นที่ของคุณผู้ชมนะคะ ว่าช่วงนี้สภาพอากาศในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ในช่วงนี้มีฝนตกชุก สภาพอากาศมีความชื้นสูง ชาวสวนกาแฟควรระวังป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรคราสนิม ส่วนไม้ผลที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ชาวสวนควรตัดแต่งกิ่งของไม้ผลให้มีทรงพุ่มโปร่ง เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไปร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ในระยะนี้จะมีฝนตกหนักทางตอนล่างของภาค ซึ่งจะเป็นผลดีกับข้าวนาปีที่ได้เพาะกล้าไปแล้ว รวมทั้งพืชที่อยู่ในระยะเจริญเติบโต สำหรับสภาพอากาศที่ชื้น ชาวนาควรป้องกันการระบาดของโรคไหม้และโรคศัตรูพืชจำพวกหนอนชนิดต่างๆ ซึ่งจะกัดกินทำให้ต้นข้าวเสียหายได้ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนตก เกษตรกรที่มีแหล่งกักเก็บน้ำเป็นของตนเอง ควรกักเก็บน้ำไว้ใช้ในระยะต่อไปที่มีฝนตกน้อย และควรวางแผนการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ในระยะนี้จะมีฝนตกชุก ไม้ผลที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ชาวสวนควรกำจัดวัชพืช และตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง โดยเฉพาะกิ่งที่เป็นโรคและแมลงทำลาย เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของศัตรูพืช ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ในช่วงนี้จะมีฝนลดลง ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการตากผลผลิตทางการเกษตร เช่นกาแฟ รวมถึงผลิตภัณฑ์จากทะเล แต่เกษตรกรควรดูแลให้น้ำแก่พืชที่เจริญเติบโตอย่างเพียงพอ โดยเฉพาะทางตอนล่างของฝั่งตะวันออก ซึ่งจะมีฝนน้อยในระยะที่ผ่านมา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ในช่วงนี้จะมีฝนลดลง เกษตรกรควรดูแลให้น้ำแก่พืชที่เจริญเติบโตอย่างเพียงพอ และควรคลุมดินบริเวณโคนต้นเพื่อสงวนความชื้นในดิน รวมทั้งกำจัดวัชพืชเพื่อไม่ให้แย่งอาหารและน้ำ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรวจสอบดูในพื้นที่แล้วก็อย่าลืมเอาคำแนะนำต่างๆนี่ไปปรับใช้กันด้วยนะคะ แล้วไปต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันเลยค่ะ ไปดูกันว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆกันบ้างค่ะ ก็อย่าลืมไปกันนะคะสำหรับงานดีๆหลายๆงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลโอท็อปชวนชิมและผลไม้ไทยที่จัดที่ Impact เมืองทองธานีนะคะก็จะสิ้นสุดงานในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ไปให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรของเราด้วยนะคะส่วนงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 25 ก็ยังจัดต่อเนื่องนะคะไปจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ค่ะที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะที่ธัญบุรีปทุมธานีนั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการชั่วโมงเกษตรนะคะอย่าลืมนะคุณผู้ชมค่ะเรามีช่องทางสำหรับการรับชมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะคะทางเว็บไซต์ www.moactv.com ค่ะสามารถชมรายการสดหรือว่าจะชมย้อนหลังก็ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันวิภาพันธ์ ไวทยาวณิชกุลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ